ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านพ่อแม่พี่น้องด้วย ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox ซึ่งอยู่ในแบบอะไร
อืมจำไม่ได้ละ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูตามชื่อคลิปเอา
โอเค
เป็นแมปเกี่ยวกับผี ซ่อนผี
<laughs> ปกติเราเปิดผัดเราเปิดเราเราหัวเราเอง
นี่ F C E Q มีบอกหมดเลย
เอ อ
F C E Q F C
Predator พี่บุ๊ก
F C E Q โอ้
พี่บุ๊ก Predator
ปุ่มใคร รู้ได้ไงเนี่ย
รู้พี่บุ๊กมีแถบตัวจับด้วยดูข้างหลัง
ว้าว
อันนี้มันจะแสดงถึงตำแหน่งว่า
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด
ไปหาที่แอบเร็ว ตัวเลขยังไม่ขึ้นแปลว่าผู้ร้ายยังไม่ได้อยู่ใกล้ใกล้แถวนี้ Predator แน่นอนเสียงนี้ ไปหาที่แอบไป
เดินดิเดินเดิน ตอนนี้เราก็ เฮ้ย อ้าว มันมาแล้ว
ร้อยสิบแปดเมตรร้อยสิบเก้าโอเคร้อยสิบแปด ร้อยยี่สิบสามไปไกลมันห่างมันห่างอยู่อัน
เฮ้อ มันก็มาอยู่ใกล้กัน อ้าว อยู่ไหนเนี่ย
อย่าเข้าไปหามันใกล้ดิอ้าย Predator
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว มัน
อืมใช้แท็บไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย
ตายอย่างไวเลย
อ่ะกดไปดูตัวผี ดูไม่ได้เหรอ
ดูยังไงเนาะ
ต้องรอเหรอ
yes อ๋อ จะดูต้องใช้สองร้อยเหรอ
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวเราดูคนอื่น ดูไม่ได้นะ
ดูไม่ได้งั้นเปิดเพลงฟังไปแล้วกันนะ
เปิดไม่ได้ รอละกัน
รอตัดคลิปได้ไหมเนี่ย
รอละกัน เอาคลิปใหม่แทนละกัน
แอบให้มันเนียนกว่านี้หน่อยสิ
อัดใหม่ดีไหม
อัดใหม่เลย
ถือว่าอันนี้เป็นวอร์มละ